ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม
ปีการศึกษา 2560 มหาวิทยาลัยเปิดรับสมัครนิสิตใหม่ในระดับปริญญาตรี
คณะพุทธศาสตร์ เปิดรับสมัครสาขาวิชา พระพุทธศาสนา ปรัชญา ศาสนา ภาษาบาลีสันสกฤต
คณะครุศาสตร์ เปิดรับสมัครสาขาวิชา การสอนภาษาไทย การสอนภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา การสอนพระพุทธศาสนา และจิตวิทยาแนะแนว
คณะมนุษยศาสตร์ เปิดรับสมัครสาขาวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ จิตวิทยา และพุทธจิตวิทยา
คณะสังคมศาสตร์ เปิดรับสมัครสาขาวิชา รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ เศรษฐศาสตร์
สังคมวิทยา สังคมสงเคราะห์ศาสตร์ การจัดการเชิงพุทธและนิติศาสตร์
กราบนิมนต์พระคุณเจ้า และขอเชิญน้องๆที่สนใจ สมัครเรียนผ่านระบบออนไลน์
ตั้งแต่บัดนี้ถึง 15 พฤษภาคม 2560 ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย မင်္ဂလာပါမဟာจุฬาတက္ကသိုလ်မှကြိုဆိုပါတယ်
សូមស្វាគមន៍មកកាន់មហាវិទ្យាល័យមហាจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
欢迎您到摩诃朱拉隆功大学来。
Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với trường đại học Maha Chulalongkorn Rajavidyalaya.
Hello, welcome to study at MCU University. ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย